นี่คือฮังต่อ ต่อหัวเสือ เป็นต่อหัวเสือ ต่อนี่เป็น ดุร้าย เป็นสัตว์ที่ดุร้ายอันอย่างหนึ่ง เพราะว่า ในตระกูลต่อ ผึ้ง นิ่ม แตน มีต่อนี่แหละดุร้ายกว่าหมู่ แต่เขาก็รักสงบ ถ้ามีคนไปแหย่ไปหยังนี่ เขาจั่งสิป้องกันกับคนไปทำร้ายไปสิไปเอารังเอาหยังเขา เขาสิต่อสู้ แต่หลังหลังมานี่ต่อหัวเสือคือต่อหลุมนี่เราบ่ค่อยเห็น เพราะว่าคนอีสานนี่ กินราคาแพง กิโลหนึ่งก็หลายบาทหลายร้อย เขาก็แสวงหาพวกนักล่าต่อ เห็นอยู่ไสก็นี่ มันก็เฮ็ดให้ต่อนี่ สิอยู่ได้ก็คือหม้องที่บ่มีคนเข้าไปกวน ซึ่งก็เป็นเรื่องยากที่เราสิเห็น เพราะว่าต่อส่วนมากมันสิอยู่ใน ป่าในหยัง แต่เขามาอยู่ในเมือง นี่คือเห็นรังแรกที่อยู่บ้านคน เริ่มแล้วต่อ